สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนผู้กำกับเมืองนนท์เผยพิรุธเพื่อนแตงโมโกหกไม่ให้ความร่วมมือผู้กำกับเมืองนนท์เผยความคืบหน้ากรณีแตงโมนิดาตกเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยากลางดึกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาขณะออกไปนั่งเรือถ่ายรูปกับกลุ่มเพื่อนโดยเหตุเกิดราวๆ 22-23 นาฬิกาสถานที่เกิดเหตุใกล้กับสะพานพระราม 7และท่าเรือพิบูลสงครามหลังจากเจ้าหน้าที่ระดมกำลังหากันมากกว่า 15 ชั่วโมงก็ยังไม่พบนางเอกสาวล่าสุดพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีเปิดเผยความคืบหน้าหลังการประชุมว่าหลังรับแจ้งเหตุตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุแต่ไม่พบกลุ่มเพื่อนแตงโมอยู่มีเพียงพยานแวดล้อมเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่คอยให้การกับเจ้าหน้าที่นอกจากนี้มีเพื่อนแตงโมคนเดียวที่มีอาการตกใจไม่ค่อยพูดและไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่แต่เขียนโน้ตให้เพียงว่าแตงโมก่อนอ้างว่าขอลงเรือไปค้นหาของแล้วหายไปเลยซึ่งตอนนี้ตำรวจสามารถติดตามเพื่อนแตงโมนิดาที่อยู่บนเรือและคนขับเรือมาได้แล้วทั้งหมด 5 คนและจะเข้ามาให้ปากคำภายในวันนี้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีสำหรับผลการตรวจสอบเรือสปีดโบ๊ทดังกล่าวขณะนี้ยังไม่ทราบว่าเรือลำนี้มีต้นทางมาจากไหนส่วนประเด็นดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้สิ่งผิดกฎหมายบนเรือหรือไม่นั้นกำลังตรวจสอบหากวันนี้ตรวจหาแอลกอฮอล์ก็คงไม่พบแต่หากเป็นสารเสพติดก็อาจพบพันตำรวจเอกจตุรนต์เผยว่าจากรูปการแล้วคงตกน้ำจริงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ